ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องแม่จินนะคะ วันนี้แม่จินจะชวนทำปลานึ่งซีอิ๊วนะคะ มาดูกันนะคะว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ ก็มีปลานะคะ แม่จินใช้ปลาจาระเม็ดนะคะ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ บั้งสอง สองครั้งนะคะ นี่นะคะ บั้งเรียบร้อย ทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ปลาจาระเม็ดนี่มันจะมีเกล็ดเล็กๆนะคะ ต้องขูดเกล็ดออกด้วยนะคะ ต้องขอดออกด้วย เอาขี้ออก ขอดเกล็ดแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็บั้งนะคะ บั้งเพื่อที่จะให้น้ำซีอิ๊วที่เราใส่เข้าไปนะคะ มันซึมเข้าไปในเนื้อปลานะคะ ก็มีซีอิ๊วนะคะ ซีอิ๊วนี่แม่จินใช้สามช้อนโต๊ะนะคะ ผักที่จะใส่นะคะ ผักที่จะใส่นะ ก็มีต้นหอมนะคะ ต้นหอม ต้นหอม ล้างสะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้น ชิ้นยาวๆพอดีคำนะคะ ผักชีนะคะ ผักชีล้างสะอาดหั่นแล้วก็ยังมี ขิงอ่อนนะคะ ขิงอ่อนหั่นเฉียงๆนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ อันนี้ <coughs> น้ำนะคะ อันนี้น้ำ น้ำที่เราใส่ที่จะนึ่งนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราใส่แล้วก็เราใส่ตะแกรงนะคะ อ่า เปิดไฟ เปิดไฟเลย <coughs> เปิดไฟให้น้ำเดือดเลยนะคะ เรา เราก็เอา อ่า จานรองนะคะ ใส่เลยนะคะ เพราะว่าอันนี้ปลาตัวเล็กๆนะคะ เลยใช้หม้อนึ่งอันเล็กนะคะ เอ่อ เราก็เอาจานรองใส่ ระหว่างที่น้ำยังไม่เดือดนะคะ ถ้าน้ำเดือดนี่จะร้อนมากนะคะ ใส่เลย ปลาก็ใส่ไปด้วย อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ เอาผักนะคะ ใช้มือนะคะ ขออนุญาตใช้มือล้างสะอาดแล้วนะคะ ผักที่เราเตรียมไว้โรย โรยรอบๆนะคะ โรยรอบๆ ขิงก็โรยไปเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ เมนู เมนูเพื่อสุขภาพอีกแล้วไม่มัน ใส่รากผักชีด้วยนะคะ ลืมบอกเมื่อกี้นะคะ ให้มันหอมๆนะคะ ต้นหอมผักชี แล้วก็มีขิงอ่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ราดด้วยน้ำซีอิ๊วขาวนะคะ ราดลงไปบนตัวเลยนะคะ ราดลงไปบนตัวเลยอย่างนี้นะคะ <coughs> เราก็เปิดไฟเลยนะคะ เปิดไฟ เปิดไฟนะคะ เปิดไฟแรงเลยนะคะ นึ่งประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีในการนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ กลิ่นหอมมากนะคะ มาดูกันนะคะว่า นี่ผ่านไปประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ มาดูกันว่า เป็นยังไงนะคะ ลองเปิดดูนะคะ เปิดดูก่อน เปิดดูก่อนแล้วก็ ปลายังไม่สุกดีนะคะ ยัง ยัง ยังไม่สุกดี อ่า ชิมน้ำนะคะ ชิมน้ำว่ามีรสชาติ พอดีแล้วยังนะคะ โอเค พอดีนะคะ ยังไม่สุกดีนะคะ ปิด ฝาสักแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ผ่านไป สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เวลาที่เราคิดนะคะ ก็คือเวลาที่เราตั้งน้ำนะคะ ตั้งน้ำตอนที่น้ำยังไม่เดือดนะคะ ตอนที่น้ำยังไม่เดือดแล้วก็ใส่ปลา ก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีถึงจะสุกทานได้นะคะ หอมมากเลยนะคะ มาดูกันนะคะว่าสุกแล้วยัง เราใช้ช้อนส้อม จิ้มจิ้มโอ้อันนี้ปลาสุกแล้วนะคะ ปลาสุกแล้วเราก็ปิด ปิดไฟเลยนะคะ ปิดไฟ เป็นอันว่าอันนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลย อันนี้จานมันเล็ก จานมันเล็กเราก็ เอามาใส่จานใหญ่นะคะ จะได้ทานง่ายนะคะ เดี๋ยวนะคะ อันนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลา จาระเม็ดขาวนะคะ นึ่งซีอิ๊วนะคะ ทานง่ายอีกแล้วนะคะ ไม่ ไม่มีน้ำมันนะคะ เป็นเมนูสุขภาพนะคะ ทำง่ายๆแป๊บเดียวก็ได้ทานนะคะ คลิปนี้แม่จินขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่จินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณ มากค่ะ สวัสดีค่ะ